สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ ผู้ที่เป็น FC นะครับของน้องธิดาลาวเด้อนะครับ FC ของอาจารย์ภูศรีวิไลกระท่อมชมจันทร์ channel ป้าเปียกลุงอ่อนนะครับ มาพ้อมาคุยกับพี่น้องอีกจักคลิปหนึ่งนะครับ ช่วงแดดร่มลมตกนะครับ กะมื้อนี้นะครับลุงอ่อนก็อยากขออนุญาตนะครับ ที่จะเว้าถึงคลิปของอาจารย์ภูหว่างตอนเช้านี้ได้ฟังนะครับ ว่าเมื่อคืนนี้นะครับมีคนที่เข้ามาป่วนนะครับ ในไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่เวทีเพียงดินเมื่อคืนนี้นะครับ พี่น้องครับ ทักทายไปยังพี่น้องฝั่ง สปป.ลาว พี่น้องฝั่งประเทศไทย พี่น้องฝั่งยุโรปอเมริกานะครับ ลุงอ่อนมาพ้อกับพี่น้องครับ มาคุยกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าคุยครับ มื้อนี้ลุงอ่อนก็เลยขออนุญาตนะครับ ว่ากะเว้าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ดีๆ ที่ลุงอ่อนได้สัมผัสนะครับ ในคลิปของอาจารย์ภูเนาะนะ เพิ่นได้เว้าถึงว่าบ้านของเฮานี่ บ้านที่เป็น FC น้องธิดาลาวทุกคนเนี่ยนะครับ บ่ว่าจะเป็น FC ทั่วโลกทั่วไทย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้ที่เป็นผู้ที่สนับสนุนน้องนะครับ ทางช่อง YouTube ของแต่ละคนที่ได้เฮ็ดข่าวคราวของน้องคือกันกับลุงอ่อนเนี่ยนะครับ ลุงอ่อนเองก็รู้สึกว่าอาจารย์ภูเพิ่นใช้สตินะครับเนาะ มีความใจเย็นนะครับ แล้วก็ได้ยินเพิ่นว่าเข้ามาป่วนกันอยู่ ใช้เวลาน่าจะโดนอยู่นะครับ และพี่น้องทุกคนที่เข้ามาก็พยายามอธิบาย พยายามเว้านะ แต่ว่าก็บ่หยุด อาจารย์ภูเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นก็เลยว่าให้ทุกคนใจเย็นๆ เนาะ ค่อยโต้ตอบให้เขาเว้าบ้างว่าซั่นนะ เพราะบางคนก็เป็นคนที่มักไปป่วนช่องนั้นช่องนี้นะครับ มีอยู่ครับ มีอยู่จั่งซี้ ลุงอ่อนก็เคยเห็นครับ ลุงอ่อนเฮ็ด YouTube มา ลุงอ่อนก็บ่ค่อยมีผู้ใดมาป่วนเท่าใดดอก เพราะว่าลุงอ่อนบ่มักคนมาป่วนครับ บ่มัก คันมีผู้ใดมาเว้าในทางบ่สุภาพเนี่ย หรือว่าบ่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่ ลุงอ่อน ส่วนใหญ่ลุงอ่อนก็จะบล็อกกันนะครับ บ่คุยนำล่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่เกิดความสร้างสรรค์ครับ มันเฮ็ดให้พี่น้อง เฮ็ดให้ FC เฮานี่ คือเว้าซั่นมาป่วนมากวนนั่นแหละครับ มันเป็นการกวนเนาะ ลุงอ่อนก็เห็นด้วยกับอาจารย์ภูว่าโอเคนะครับ เฮาบ้านของเฮานี่เฮาฮักกัน ปกป้องกัน ดูแลกัน อันนี้ดีที่สุดนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของบ้านศรีวิไลของเฮานะครับ ลุงอ่อนเป็นผู้หนึ่งที่ได้สัมผัส ได้ฮู้จักพี่น้องสู่คนที่เข้ามานะครับ ลุงอ่อน ถือว่าทุกคนมีสติที่ดีนะทุกคนเป็นคนดีครับมา ให้กำลังใจน้องธิดาลาวโดยบ่ได้มีอิหยังเป็นเบื้องหลังทุกคนมาด้วยใจมาด้วยความฮักความแพง นะครับเชียร์น้องด้วยความฮักความแพงผู้ใหญ่ใจดีทุกคน นะครับได้มอบสิ่งดีๆให้กับน้องธิดาลาวนะครับให้บ้านศรีวิไลนี่ถือว่าทุกคนมาด้วยใจครับ มาด้วยความฮักความแพงมาเพราะว่าเห็นอาจารย์ภูเป็นคนมีความตั้งใจเป็นคนมีจิตใจดีงามในการ สร้างน้องธิดาลาวสร้าง เด็กน้อยตัวน้อยๆคนหนึ่งนะครับที่บ่ทันฮู้ว่าอนาคตสิเดินไปทางใด นะครับมื้อหนึ่งเพิ่นเดินมาพ้ออาจารย์ภูศรีวิไลอาจารย์ศรีวิไลก็ได้รับน้องมา เบิ่งแยงมาซอยนะครับทั้งๆที่อาจารย์ภูเองเพิ่นก็บ่ได้มี ว่าง่ายๆนะครับแต่ว่าด้วยหัวใจด้วยฮักทางนี้ ด้วยมักทางเพลงมักทางดนตรีนะครับแล้วก็เพิ่นเป็นผู้ที่สร้างคนมาแต่เก่า นะครับเห็นน้องธิดาลาวแล้วก็อดบ่ได้ครับ ก็เลยเอาน้องมาอยู่นำ นะจนเป็นเหตุให้เดี๋ยวนี้ล่ะบ้าน ศรีวิไลเติบโตขึ้นมา พร้อมๆกันกับน้องธิดาลาวตอนนี้นะครับที่ ก็มีคนเข้ามามากมายมาให้กำลังใจ นะครับใน บรรดาคนที่เข้ามาทุกคนเนี่ยนะครับ เป็น พันๆคนเป็นหมื่นๆคนเป็นแสนๆคนนี่มันก็สิมีบ่กี่คนหรอกครับที่เขาอาจจะบ่มัก นะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับกับอาจารย์ภูศรีวิไลว่าถ้ากับเพิ่นบ่เห็นด้วยกับเฮาเพิ่นบ่มักไทเฮาหรือว่าเพิ่นบ่ชอบนี่ ก็บ่ต้องเข้ามาเนาะนะครับบางทีก็ต้องนั่นแหละครับจำเป็นก็ต้องบล็อกออกไป ครับแต่ว่าเพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นเห็นว่าพี่น้องเฮาฮักกันพี่น้องเฮา จังได๋ก็บ่แตกแยกกันนี่ เพิ่นเองก็ควรจะกลับใจคือกันนะครับควรกลับใจควรบ่เป็นคนแนวนั้นบ่ควรเป็นคนไปป่วนหมู่ นะครับน่าจะเป็นคนอยู่กับหมู่ขนาด อยู่ใน ออนไลน์นี่อยู่กับหมู่บ่ได้เนาะคันว่าถ้าตัวแท้ๆจักสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจจะอยู่นำหมู่บ่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เด้อผู้ใด มีใจแบบนั้นผู้ใดคิดแบบนั้นนี่ ก็ บ่ต้องเข้ามาเลยนะครับบ่ต้องเข้ามานะครับเพราะว่าบ้านศรีวิไลของเฮานี่เป็นบ้านแห่งความฮักความเมตตาเป็นบ้านแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นบ้านแห่งการให้ นะครับคืออาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นเป็นผู้ให้ครับ เฮาเป็นผู้ให้เฮาเฮ็ดคุณงามความดีต่อกันนะครับ แต่คันมาเว้ามาป่วนนี่ก็ถือว่ามันจะเป็น เฮ็ดให้เกิดความ บ่สำบายใจนะครับต่อ อาจารย์ภูศรีวิไลเองนะ ต่อทีมงานมันบ่สำบายใจดอกครับ คนเฮานี่ การอยู่นำกันด้วยความฮักความแพงนะครับ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่กำลังใจเนี่ย มันจั่งมีความสุขนะครับ ก็อยู่กันอย่างมีความสุข แต่ว่าถ้ามาป่วน ลุงอ่อนผู้หนึ่งล่ะบ่มักครับ บ่มักเด้อ ลุงอ่อนนี่เว้าเสมอว่า เฮาเป็นช่องที่มีสาระและความบันเทิง คือกันกับช่องของอาจารย์ภูนะครับ ของพี่น้องเฮาที่อยู่บ้านศรีวิไล เป็นช่องที่มีสาระและความบันเทิงครับ สาระของเฮาก็คือเฮาเฮ็ดดีครับ เฮ็ดความดี จั่งน้องธิดาลาวไปซอยงานหม่องหั้นหม่องนี้นี่ คือเพิ่นไปเฮ็ดดี อาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นเฮ็ดดีครับ เพิ่นไป บ่ว่าจะมีคนน้อยคนหลาย เพิ่นไปนะครับ บ่ว่างานนั้นสิเป็นงานน้อยหรืองานใหญ่เพิ่นไป นั่นคือการเฮ็ดดีครับ ได้เงินได้ทองซอยสนับสนุนวัดวาอารามนะครับ ได้แต่ค่าน้ำมันเดินทางก็ไป ถามว่าเมื่อยบ่ เมื่อยครับ ถามว่ามัน คันสิถามว่าคุ้มบ่เนี่ย อาจสิตอบบ่ได้ว่า คันสิเว้าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันบ่คุ้มครับ แต่คันเว้าเรื่องความดีงาม การได้เฮ็ดดี การได้ทำบุญนี่ กลายคุ้มครับนะ เพราะว่าเรื่องการเฮ็ดดีเนี่ย มันมีคุณค่ากว่าเงินและทองนะครับ ดังนั้นผมเห็นอาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นเป็นคนมีน้ำใจแนวนั้นนะ ลุงอ่อนจึงได้มาให้การสนับสนุน แล้วก็มาอยู่บ้านศรีวิไลนำกันนะครับ มาส่งเสริมน้องธิดาลาวนำกัน ส่งเสริมทุกคนในบ้านศรีวิไลของเฮานะครับ ลุงอ่อนก็ขอให้พี่น้องเฮาฮักแพงกันครับ จับมือกันไว้อย่างเหนียวแน่น บ่มีผู้ใดมาเจาะเฮาได้ครับ บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้เฮาแตกแยกได้เลยนะครับ เพราะว่าเฮาฮักน้องธิดาลาว เฮาฮักบ้านศรีวิไลนำกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาผิดหวังนะครับ เฮาจึงได้ฮักกันแพงกัน จึงได้ติดตามกันมาจนฮอดซุมื้อนี้นะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตเว้าถึงบ้านศรีวิไลเป็นหลักนะครับเนาะ ก็ติดตามกันต่อไปครับ น้องธิดาลาวก็คงจะขึ้นเวทีอยู่บ้านอยู่ช่วงนี้บ่ทันไปไส ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาป่วนมาหยังก็บ่มีปัญหาครับ เฮาก็ปล่อยวางนะครับเนาะ ขอบคุณอาจารย์ภูที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้ทุกคนใจเย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ